สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีท่านผู้หางานนะ ข่าวสารการรับสมัครงานวันนี้เป็นข่าวสารของบริษัท ยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รับสมัครพนักงานนะครับบริการลูกค้าสัมพันธ์ ประจำสาขานะครับ บริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดอยู่ที่สระแก้วนะ อัตราเงินเดือนที่จะ มีการจ้างเริ่มต้นที่ 9,930 บาท เจ้าที่คลังสินค้าเพศชายนะครับประจำสาขาที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่างเวลา 8:30 นตอนเช้านะครับแล้วก็ถึง 17.30 นะครับ ก็คือ 5:30 นตอนเย็น ลักษณะงานเป็นการเบิกจ่ายสินค้าตรวจเช็คควบคุมสต็อกสินค้า ให้ข้อมูลสินค้าการบริการแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ จัดสินค้าส่งมอบให้ลูกค้า และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ท่านดูคุณสมบัตินะครับเป็นเพศชายนะเหมือนที่แจ้งไว้ วุฒิการศึกษา ระดับปวส.ถึงปริญญาตรีนะครับ ไม่จำกัดสาขาวิชาจบสาขาไหนมาก็ได้นะ อายุตั้งแต่ 23 ไม่เกิน 35 ปีนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบงานบริการ ใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ มาดูสวัสดิการบ้างครับมีชุดฟอร์มมีการตรวจสุขภาพประจำปี การประกันอุบัติเหตุมีค่ารักษาพยาบาล มีกิจกรรมสัมพันธ์ประจำปี ท่านใดที่ประสงค์นะครับสอบถามเพิ่มเติม ท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามนะครับไปได้ที่สำนักงานใหญ่นะ 027457100 หรือว่าถ้าเป็นเบอร์มือถือก็ 0813026485 นะครับ หรือท่านใดนะจะส่งใบสมัครนะครับไปที่สาขาสระแก้วก็ได้ มีเบอร์โทรที่สระแก้วด้วยนะครับ 037247559 หรือว่า 0618645367 นะครับ นี่คือผู้ใดสนใจนะ และอยู่แถวจังหวัดสระแก้วนะครับก็สามารถไปสมัครได้นะครับ เจ้าที่คลังสินค้านะครับ ขอบคุณนะที่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ท่านได้งานทำทุกคนสวัสดีครับ